โดนไหม น่าโดน จิบลงช้าด้วย อ้าวโดนโดน โดน โดนอยู่เอก จิบลงช้าครับ น่าจะโดนแล้วสายวิ่งอย่างนี้ อ้าวอ้าวเพิ่งรู้สึกตัวเหรอ อ้าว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  ไซส์ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น วิ่งอะไรนักหนาลูก เมื่อกี้กล้องตัดไปนะครับผม แบตหมดครับลงไปเปลี่ยนแบตครับ โอ้โห เฮ้ยมาแรงอะไรตอนนี้เฮ้ยมีไซส์อยู่เหรอ ตอนแรกเหมือนไม่มีไซส์นะ เฮ้ย ร้อยสายอยู่มั้ง ตอนแรกนึกว่าไม่มีไซส์ พอดีแบตผมหมดไงฮะ เข้าหัวเฮ้ยเอก
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเละหรือเปล่านะเพราะว่าเป็นดินเหนียวๆอะนะ
เดี๋ยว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  ผมลงไปเอาข้างล่างดีกว่าครับเหมือนมันปักส่วนที่แข็งไม่ร้อยสายเนี่ย ตอนแรกปลาวิ่งเหมือนปลาเหมือนปลาช่อนเลยตอนแรกผมนึกว่าปลาช่อน นี่เป็นไอโดฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายขาด แบตหมดครับ ก็เลยเปลี่ยนลงมาเปลี่ยนแบต กองตัดไปครับเมื่อกี้นี้ เลยเป็นสองช็อตนะฮะ
ความสูงนะความน่ารัก น่ารักจริงอ่ะ
ถึงว่าตอนแรกไม่ค่อยไม่ค่อยวิ่ง
ใช่แบบขาว จมูกคมปากนิดจมูกหน่อย เป๊กอีกเลย
ถ่ายคลิปอยู่นะคะเนี่ย
ถ้าพี่อยู่ตรงนี้นะเป็นค่าสินสอดเลยเหรอ บอกเลยเนี่ย
โอ้โหปักหัวพอดีเลยเอก
มาดูบ่
ใช่ ปะโด
ให้น้องกับปักหัว
ถึงว่ามันมันวิ่งไม่ค่อยแรงตอนแรกอ่ะ เดี๋ยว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  ไปไหน มันขึ้นจิบกำลังค่อยๆลงไง
ยกลงปุ๊บปลาลงปั๊บเลย
โอ้โหถึงว่าไม่ร้อยสายเข้าส่วนแข็งอะ ดู โอ้โห
เอฟ ซี พี่ต้อมครับตรงนี้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
ครับ ไม่ถึงสองโลหรอกมั้งถึงไหม
ไม่ถึง สองโลสอง
<laughs> ใสสวยครับ จิบไปจิบมาอยู่ตัวเนี้ย
เดี๋ยวนี้กินบ้านเด็ก
โอเคมันมัน
ที่บ้านเด็ก
นี่ งอ เข้าคอแล้วขึ้นจิบลงช้านะฮะ ขับสวนเลย โอเคครับมันมัน